สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่แถวสยามนะกำลังจะมาหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะครับมาอัปเดตล่าสุดให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคเวลาเปิดปิดตามนี้นะครับเปิด สิบโมงปิด สองทุ่มนะปิดทุกวันจันทร์นะครับ
ไฟเราต้องขึ้นบันไดเลื่อน
ระระดับเราระดับเราระดับเราต้องขึ้นบันไดเลื่อน
ไฟเราต้อง
เข่าไม่ดีละ ตอนนี้ผมเริ่มที่ชั้นสามนะครับเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นข้างบนก่อนนะครับ
สวยเนอะมันหอศิลป์ดิ
เออ อ่าเราเจอแล้วนะครับตรงนี้เป็นจุดเติมน้ำนะเอาขวดน้ำมาเติมได้นะครับอันนี้ผมไม่มีขวดตอนนี้จะอยู่หน้าห้องน้ำชั้นสามนะครับ แล้วตรงนี้มีจุดชมวิว
ส่วนใหญ่เป็นร้านกาแฟทั้งหมดเลยนะ
เดี๋ยวขอขอดูหน่อยนะตอนแรกนึกว่าเป็นทางเชื่อม ก็จะเห็นรถไฟฟ้าเนาะอ๋อมีลิฟต์ด้วยตรงนี้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ลิฟต์อ๋ออันนี้ลิฟต์อันนี้บันไดหนีไฟนะครับ
ชอบแอบดู
อ๋ออันนี้คือฝั่งนี่ตรงสยามดิสอยู่ตรงนี้ไง
ใช้ใบไหนก็ใบนั้นยาว
โอ้เต็มไปด้วยร้าน อะไร
ร้านไอติมร้านกาแฟ
ร้านไอติมร้านแบบพวก ขายของศิลปะอะไรเงี้ยเนาะ
เออใช่เพราะมันเป็นหอศิลป์ไง เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยบอก ไม่แทบจะไม่ได้คุยเลย สกรีนนี่หรือคือไอศกรีม
ที่นี่เออเอ๊ะเราเห็นล่าสุดที่ไหนนะใช่จอร์จแฟร์ป่ะ
เออ
อุ้ยเป็นร้อยเลยนะต้องขายไอเดียนะ มีชั้นเจ็ดแล้วเหรออ๋อไม่ใช่ <laughs> สี่ห้าน่าจะขึ้นชั้นห้ามากกว่า
ใช่คือจากนั้น
ก็ยังมีร้านขายของอีกเหมือนเดิมนะครับแต่ชั้นนี้จะมีเหมือน มันจะมีจุดชมวิวด้วยนะ รถไฟฟ้า โอ้ตรงนี้ถ้ารถไฟฟ้าวิ่งพร้อมกันนะจะสวยมาก
นี่ต่อสะพานใช่ไหม ก็เห็นว่า ขึ้นกันหมด
นี่ก็คือตรงนี้เราจะถ่ายไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะ โอเคเมื่อกี้ผมก็ไปเดินตั้งแต่ชั้น อะไรล่ะหก หกเจ็ดแปดเก้าเนาะก็เป็นนิทรรศการนะ อืมก็เป็นนิทรรศการแหละอืมก็มีทั้งแบบห้องวิดีโอนะครับให้ดูวิดีโอฟังเสียงอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังจะลงข้างล่างนะ โอเคออกเลยนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับล่าสุดนะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ